จากญี่ปุ่นนะครับอันนี้ถือว่าการันตีความสดชื่นแน่นอน นะครับ
JMT ส่งยาวมาถึง
มีนักวิ่งนักกีฬานะครับหลายๆประเภทกีฬาก็ดื่มกันนะครับ
แดนเรานะคะหลุดออกหลังไป เป็นเปิดหน้าโกจากริวตะค่ะ ตอนนี้เราแข่งที่สนามป.1,700นะคะ ถ้าใครสะดวกมาร่วมเชียร์ส่งกำลังใจหรือยังไงก็
นี่องุ่นตาโฮปนะครับองุ่นตาโฮป
ทักกันมาได้ค่ะผ่านคอมเมนต์นะคะ น้องไซโย โฟกซองนะคะ ดึง โอ้ตัดสินใจยิงแต่ว่าติดกำแพงหนาเลยนะคะแล้วก็มี
เดี๋ยวป.7
โอ้บอสซ้ายนะคะ
เซเว่นอาร์ตี้นะครับเดี๋ยววอร์มเลยนะครับเดี๋ยวลงมาวอร์มเลยนะครับเดี๋ยว
บอสส่งซ้ายไปเข้ามือผู้รักษาประตูเลยค่ะ
ขอเป็นเกมหน่อยนะครับ เซเว่นอาร์ตี้ม.7
น้องบอสส่งให้ไซโย
นำทีมโดยแป๊บนะครับโค้ชจอมของเรา แป๊บ
ไหลบอลอยู่นะคะตอนนี้
เดียว อันนั้นแป๊บอันนี้แป๊บนะฮะ
เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่
ไปเลยครับไปวอร์มเลยครับน้องๆจากม.7 คนที่ 2นะครับเสื้อสีขาวเขียว
ตะวันนะคะเป็นคนทุ่มนะคะ
ลงไปยืดเส้นยืดสายรอเลยครับ
ตะวันทุ่มให้ฟกส่อง
นำทีมโดยน้อง ไอซ่า
โดนสกัดออกนะคะ โดน
นายวอร์ม
JMT สกัดออก เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่อีกรอบค่ะ
ไปเลยครับไปหาที่จอมเลย ผู้รักษาประตูเราไปไหนถนน
ตะวันไป ตะวันไป ส่งให้ฟกซ่อง ลึกไปค่ะ เป็นเข้ามือผู้รักษาประตูของ JMT JMT ส่งยาวมาถึงแดนบนเลยนะคะ โดนทิกเกอร์มงสกัดไว้ เข้าเท้าฟกซ่องมายัง ติดทิกเกอร์อยู่ ไล่ทันไหม ทิกเกอร์ปล่อยออกเป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่นะ โอ้ตัวเขาถ้าเทียบกับทิกเกอร์นะคะ เบอร์27กับทิกเกอร์มองเห็นกันไหม เดี๋ยวขอซูมอีก สายโยทุ่มมาให้ฟกซ่อง ฟกซ่อง สายโยช่วย ยังได้อยู่นะเป็น ลูกทุ่มของ JMT
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ น้ำดื่มเย็นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักกีฬาหรือผู้ติดตามน้องๆนักกีฬาก็ได้นะครับ เป็นผู้ปกครอง นะครับน้องๆที่มากับ น้องกับพี่นะครับมาฟังได้นะครับมารับเครื่องดื่มได้เลย
สวยตะวันตะวัน เรียบร้อยนะคะ 5-3 ตะวันค่ะ น้องตะวันจัดการเรียบร้อยนะคะแอสซิสต์โดยฟกซองค่ะ มาอย่างสวยค่ะเล่นกันเป็นระบบมากเลยนะคะลูกนี้ นครเชียงใหม่นำไป 1-0 ค่ะ ขอเปลี่ยนสกอร์แป๊บนึง ทีม B ของเรานะคะนครเชียงใหม่ B หมุนหาริวตะไม่ทัน ทิกเกอร์ส่งขึ้นไป เกอร์ไป ยังติดเตชินบอสส่งให้โอ้เกือบทะลุถึงตะวันนะคะแต่ว่าติดกองหลังเขาอะตะวันส่งโอ้นะคะยังมีโอกาสได้ยิงนะคะสำหรับตะวันนะ เป็นลูกเปิดมุมของนครเชียงใหม่ อุ้ยทัดบอลหรือเปล่า เหมือนทัดบอลนะคะได้ยินเสียงแปะ ทัดมือผู้รักษาประตูนะคะ ได้มุมอีกข้างค่ะได้เป็นออกลูกทุ่มนะคะเราไม่เห็นเส้นนะ เส้นมันจาง โอ้บอสตัดสินใจยิง อ๋อน้องบอสของเรานะมาในเบอร์52อ่ะ52 53 54โอ้5เต็มสนามเลยตอนนี้ JMT ล็อกลอก ล็อกลอก อุ้ย ไล่อยู่ดีๆนะคะ <laughs> เสียงโค้ชอ่ะ ทำไมไม่ไล่ต่อนะ ฟกซองฟกซองฟกซอง โดนสกัดออกไปเป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่ ฟกซองทุ่มยาวมาติด JMT ยังค่ะยังคุกคิกกันอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ยังจิ้มไปจิ้มมากันอยู่ค่ะ โอ้ยลูกนี้สวยค่ะเป็นจังหวะเดียวของน้องตะวันนะคะแต่ว่า โดนโกค่ะตรงตัวโกนะคะแล้วก็ได้เตะมุมลูก corner ค่ะ corner ของนครเชียงใหม่นะ โอ้ <laughs>
ตอนนี้นะครับเราก็ทำการแข่งขันของสนามนะครับ
ตะวัน
เราจะรันเข้าสู่ช่วงสนาม3นู่นเลยนะครับ ช่วงเวลา 11 โมงนะครับ
ไซโย ชิกเกอร์ ชิกเกอร์จิ้มไปให้ฟกซองได้ ฟกซอง ฟกซองโหโดนลุมสามฟกซองยังไปได้โอ้ไม่ทันนะคะ เป็นลูกออกหลังไปนะคะเป็นเปิดหน้าโกของ JMT ส่งมาติดบอสบอสยังไงลูกโอ้ย ชิกเกอร์ชิกเกอร์ชิกเกอร์ ชิกเกอร์ ล็อกไปอีก5คนเลยลูก ซาโย ซาโยจิ้มโอ้ยนิดเดียว ตะวันตะวันตัดสินใจยิงอ่ะ ตะวันบอกอย่าให้ลูกผ่านหน้านะคะ หวายตะวันคนเดียวส่งให้ไซโยคนเดียวโอ้ยไซโย นิดเดียวลูก ยังติดทิกเกอร์อ่ะ ทิกเกอร์ส่งให้เพื่อน ให้ตะวัน ตะวันคนเดียวไหม หรือให้เพื่อนช่วยส่งคืนทิกเกอร์ ทิกเกอร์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 อีกทิกเกอร์อีกได้อีก โอ้ยซ้ายของไซโย โดนรับนะคะโดน กระโดดรับเลยนะคะยังได้อยู่ลูกนี้ ตะวันตะวันไปอีกลูก โดนนะคะเตชินยังติดเตชินค่ะ ชิกเกอร์ออกหลังไปออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของ JMT ระวังค่ะลูกนี้ระวัง บิวตะ รับสบายๆค่ะ หมดครึ่งแรกค่ะ หมดครึ่งแรกของนครเชียงใหม่บีพบ JMT นะคะ เด็กๆพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาแข่งที่รายการป.พัน7นะคะ Seven Rugby Cup นะ ฟุตบอล 7 คนนะคะ ในรุ่น U11 วันนี้เรามาทั้ง2รุ่นนะคะ U9 และ U11 นะคะ ในรายการป.พัน7นี้ค่ะ ตอนนี้เราแข่งขันที่ทีมนครเชียงใหม่บีนะคะ เราส่งมา2ทีมค่ะสำหรับรุ่น U11 นะคะ เจอกับ JMT นะคะ ในแมตช์แรกของสโมสรเราเนาะ ส่วนน้องๆนะคะ ร่วมส่งกำลังใจมาได้น้องๆแข่งบ่ายโมงนะคะ 13 นาฬิกาจุด00 น.นะคะ น้อง U9 เราเป็นการแข่งขันครั้งแรกของน้องนะคะ แล้วก็ผู้รักษาประตูนะคะ ยังไม่เคยฝึกที่ไหนเลยค่ะ มาฝึกที่นี่ค่ะ แข่งด้วยฝึกด้วยนะคะสำหรับผู้รักษาประตูของนครเชียงใหม่ มาหาประสบการณ์ข้างนอกบ้างนะคะ สำหรับเด็กๆ U9 ของเรา การมาหาประสบการณ์ข้างนอกเป็นบทเรียนสำคัญนะคะ หน้าหนึ่งของตำรา ลูกหนัง ถ้าไม่ออกมาแข่งบ้างเราจะไม่รู้จุดบกพร่องของเรานะคะสำหรับ นักฟุตบอลตัวน้อยๆของเรานะคะ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนา ในข้อที่ผิดพลาดหลังการแข่งขันนะคะ น่าจะแมตช์ละ 12 นาทีนะคะ แอดมินเองก็เดาเอานะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเวลาให้ กติกาดูคร่าวๆแต่ไม่เห็นกติกาการแข่งขันค่ะก็เลยแบบ
ทดสอบทดสอบ
นี่ วันนี้นะคะมีการแข่งขันเตะจุดโทษด้วยนะคะอาจจะไล่ยาวๆค่ะ
ครับผม ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับตารางการแข่งขันยิงจุดโทษนะครับ เนื่องด้วยจำนวนทีมเรามีทั้งหมด 12 ทีมนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นสายนะครับ ขออนุญาตท่าน ผู้ฝึกสอนนะครับโค้ชทุกท่านนะครับ ลองเช็คในไลน์กลุ่มที่เราจะตั้งขึ้นมาดูนะครับว่า ทีมของท่านเนี่ยได้พบกับทีมใดบ้างนะครับ ตอนนี้เราแบ่งออกเป็น 4 สายนะครับ สาย A สาย B และ C แล้วก็ D นะครับ
อ๋อการเตะจุดโทษนะคะแบ่งเป็น
ก็จะเริ่มในเวลาสักประมาณ
4 สายนะคะ สาย A B C D นะคะ
11 โมงนะครับ 11 โมงนะครับ ช่วง ก่อนพักเที่ยงนะครับ
นครเชียงใหม่ยังไม่รู้ว่าเจอกับทีมอะไรนะคะสำหรับการเตะจุดโทษนะคะเราส่งมา
เดี๋ยวเราจะทำการลุ้นสดๆเลย
3 ทีมนะ
ไปครับลูก รางจุดโทษนะครับคู่ที่ 1 เลยนะครับ
เตะจุดโทษคู่ที่ 1
ป .1,700 นะครับ จะพบกับเจ้าขุนบีนะครับวันนี้ตารางจุดโทษนะจุดโทษ สนามที่ 4 นะครับสนามที่ 4 ก็คือสนามอยู่ตรงนี้ หน้าประชาสัมพันธ์เลยนะครับ คู่ที่ 2 ก็จะเป็นเซเว่นอาร์ตี้นะครับพบกับนครเชียงใหม่ซี
เซเว่นอักตี้พบนครเชียงใหม่ซี
มีป .7 ด้วยนะฮะ คู่ที่ 3 ก็ป.7 นะครับพบกับนครเชียงใหม่ A นะครับ
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปหาข้อมูลดูแล้วกันนะคะ เรื่องเตะจุดโทษมันค่อนข้างจะงง
สนาม คู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นป..57 ด้วยนะ ครับผมขอได้ครับ ครับผม
เริ่มมาก็เปิดใส่พี่ริวตะพี่ริวตะยิ้มเบาๆนะคะริวตะบอกรับกับเฉาะนะคะ
ครับผมเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นะครับขออนุญาตผู้ฝึกสอนนะครับ
กระโต้ตีริวตะบอก
ถ้าท่านอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับหรือว่าผู้ปกครองท่านใดนะครับ สามารถเช็คตารางแข่งขันยิงจุดโทษนะครับในไลน์กลุ่มของเราได้เลยนะครับ
ไฟโย โอ้ยยังไม่เรียบ โอ้โห นิดเดียวนะคะเปิดเกมมานะคะ ขอซูมออกหน่อย โอ้ย เฮ้ยนิดเดียวตะวันนะ สวยสวยสวยนะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ตะวันยังไม่ได้อยู่ ตะวันส่งให้ฟกซอง ฟกซอง คืนบอสบอส โอ้ยเข้ามือผู้รักษาประตูน้องบอสนี่ยิงบ่อยมากนะคะแต่เข้ามือผู้รักษาประตูนะคะ เตชินเคลียร์มาให้เพื่อนขึ้นข้างบนเลยค่ะ โอ้ย super save อีกแล้ว ยังติดใจโย ยัง บอสนะคะส่งมาให้ตะวันตะวันตะวัน เกอร์ทิกเกอร์เคลียร์ไปโดนเคลียร์หลังนะคะเตชิน เตชินไวมาก เตชิน เป็นลูกออกข้างไปค่ะเป็นลูกทุ่มของ JMT ค่ะ โอ้ยตะวันลากออกมาได้นะคะทะลุช่องออกมาได้ ซ้ายเบานะคะ ทิกเกอร์นะคะวันนี้ทิกเกอร์นะคะ ทิกเกอร์ยืนหลังหมุนนะวันนี้นะคะรับหน้าที่เป็นหลังหมุนให้นะคะ เอาบอลขึ้นให้เพื่อนได้เด็ดขาดนะคะสำหรับทิกเกอร์ถึงจิ๋วแต่แจ๋วอ่ะ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ฝึกสอนนะครับ สามารถเช็คตารางแข่งขันยิงจุดโทษได้ในไลน์กลุ่มนะครับ ตอนนี้ตารางของเราออกแล้วนะครับเราแบ่งออกเป็น4สายนะครับ
ชุมให้ฟกซอง ฟกซองยังไงลูก
เนื่องด้วยทีมค่อนข้างเยอะนะครับ
ยังติดที่ฟกซองฟกซองให้ไซโย
แสดงว่ามี 4สายเนี่ยนะครับ
ไซโย
ก็แสดงว่าต้อง
ไม่ได้นะ
มี 1ทีมที่เข้ารอบไปนะครับ ก็จะแข่งกันในสายก่อนนะครับ
เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่ค่ะ
ทุกทีมเลยใช่ไหมฮะสายละ3ใช่ไหมฮะ
ไซโยมาในเบอร์50นะ
ใช่4สายไงสายละ3ทีมอ่ะ ใช่ละ2ทีม นะครับตอนนี้น้องๆคนไหนที่นักกีฬาที่ว่างเว้นนะครับจากการแข่งขันนะครับ หรือกำลังพักผ่อนนะครับ ที่ยังไม่ได้รับ เครื่องดื่มไง
ไซโยไซโย
น้ำดื่ม น้ำดื่มนะครับ
ระวังโอ้ยยังทิกเกอร์จิ้มมาได้นะคะฟกซอง
สามารถรับ ได้เลยนะครับ
ไปไป
ตอนนี้นะครับเราทำการแข่งขันทั้ง2 สนามนะครับ
ไป บอส โอ้ย
ก็
เสียงร้องแบบเจ็บเลยนะคะสำหรับบอส
ตอนนี้ในสนามที่1นะครับกำลังดุเดือดนะครับ สำหรับนครเชียงใหม่นะครับ ส่วนสนามที่ 2ของเรานะครับไกลนิดนึงนะครับ
ต้องบอกวันนี้นะคะโค้ชออฟนะคะมาคุม 3 ทีมเลยนะ
ก็จะเป็น ITS นะครับ
สำหรับเด็กๆเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้พักเลยค่ะ ก็มีโค้ชฟีฟ่านะคะมา อุ่นวอร์ม แล้วก็มีพี่ๆของนครเชียงใหม่นะคะมาช่วยกันวอร์มน้องๆนะคะ แม่กุ้งคะแม่กุ้งไปประชุมผู้ปกครองไม่ใช่เหรอคะ
FA นะครับ
แม่กุ้งนะคะวันนี้มีประชุมผู้ปกครองของ PRC นะคะ
เป็นนครเชียงใหม่บีนะครับก็เจอกันที
ผู้ปกครองอาจจะแบบว่า ดูผ่านไลฟ์หน่อยนะคะ
ขออภัยนะครับ
ไม่ชัดตรงไหนให้คอมเมนต์มาได้นะคะ
จอไม่ขึ้น
อ่ะลูกอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อ๋อลูกอยู่กับฟกซองนะคะหาลูกไม่เจอ คนพากย์หาลูกไม่เจอ
ตอนนี้
อุ้ยอุ้ย
ประชาสัมพันธ์รับประชาสัมพันธ์หมดทุกอย่าง
ดูมันเหนื่อยนะคะเด็กๆดูเหมือนเพลียๆไซโยไม่พุ่งนะ
นะครับตอนนี้ท่านใดนะครับผู้คนท่านใดที่สั่งไส้กรอกนะครับ 4 อันได้แล้วนะครับตอนนี้โอ้เจ้าของร้านฝากประชาสัมพันธ์
พุชชินพุชชินพุชชิน
เผื่อลืมนะครับ
พักตะวันนะ
ต้องมีหลักฐานมายืนยันนะครับบัตรประชาชนนะครับ มารับไส้กรอกของท่านด้วยนะครับ 4 ไม้นะครับ
เป็น ลูกเตะมุมของนครเชียงใหม่
ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเอาได้เลยนะครับ
ผู้ชินไซโยนะคะคุยกัน
พร้อมจ่ายเงินด้วยนะครับ วันหลังเก็บตังค์ก่อนเลย ประชาสัมพันธ์นะ เรารับประชาสัมพันธ์ทุกเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็
โอ้โหหลุดไปนู่นเลยนะคะ
จัด
พุชินเธอมันลอดเอ้ยไม่ใช่เตชินนะ
ในเรื่องทุกเรื่องครับ อย่างทุกเรื่อง
บังบอลนะบังบอลให้ลิตะรับนะ
1 วันจบครับบอลวันนี้
บังจน ให้บอล เข้ามือลิตะนะคะถือว่าเป็นกองหลังที่ชั้นเลิศนะ
วันเดียวจบนะครับ คาดว่ายาวแน่นอนครับ
แรงปะทะได้นะคะ เปิดจากหน้าโกของ JMT ติดบอสนะคะเปิดไม่ขึ้นนะ บอส
ตอนนี้ครับโอ้โหมาดูกัน
จิ้มอู้เข้ามือผู้รักษาประตูอีกนะ
ในสนามที่ 1ครับ ในสนามที่ 1
นี่เป็นสิบสิบลูกแล้วมั้งคะน้องบอสเนี่ย เข้ามือโกนะ
ถือว่า คู่นี้ก็ถือว่าสูสีครับ
ยังชิกเกอร์กับเบอร์17ของ JMT ยังได้อยู่
ขออภัยถ้าหาก
ไซโยส่งให้บอสบอสยาวให้
ไม่มี live score ให้
พุชิน
สกอร์
พุชิน เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่นะคะฟกซอง ทุ่มให้ผู้ชินโดนสกัดออก
นี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ไปนะ
คุณพ่อจินะครับคุณพ่อของน้องต้นน้ำนะครับมาเก็บภาพบรรยากาศ
นี่ ยังเตชินตัดสินใจยิงให้ออกด้านหลังไปค่ะ
นะครับวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับคุณพ่อ
เปิดจากหน้าผู้รักษาประตูของ JMT
วันนี้ เก็บภาพบรรยากาศนะวันนี้เป็นตากล้องประจำทีมของเรานะครับ มาด้วยใจจริงๆครับ พ่อจินะครับ พ่อจิคือใครพ่อจิก็คือคุณพ่อของน้องต้นน้ำนะครับน้องต้นน้ำคือใครน้องต้นน้ำคือคนที่จับฉลากให้ทุกท่านนี่แหละฮะ ใครอยู่สายไหนก็ช่วยน้องต้นน้ำนะครับเก็บบอลทะลุ
เข้ามือลิตะ ลิตะส่งคืนนะ
อะไรฮะ
พุชินรับบอลไม่ได้นะคะบอลออกไปนะ
นะครับ น้องต้นน้ำนี่ก็
แมตช์แรกอาจจะตื่นเต้นนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ
ท่านประธานนะท่านประธาน อยู่ไหมต้นน้ำยกมือหน่อยต้นน้ำ
สมาธินะสำคัญนะ
นี่ อยู่นู่นนะ
สำหรับแมตช์แรกหรือว่าครั้งแรกของ
เป็นรุ่นพี่แล้วนะ
หลายๆคนนะคะสำหรับการแข่งขันนะคะ
เก็บบอลให้น้องๆครับวันนี้เราก็มี น้องๆรุ่นใหญ่นะครับมาช่วยกันนะครับจัดงานในวันนี้นะครับ โตโน่นะน้องโตโน่
โอ้เซฟนะคะเป็นลูกที่แบบว่าคำนวณกันผิดพลาดนะคะว่า ใครทุ่มนะคะกรรมการไม่เป่าก็คือต้องฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะคะ
ที่เห็นชาลี กาฟิลไปไหนไม่รู้ เล่นเกมอย่างเดียวออกมาทำงานมาเล่นเกมอย่างเดียว
คำตัดสินของเสียงนกหวีดนะคะเป็นที่สิ้นสุดนะคะในการตัดสินเกมนะคะ ถ้ารอบข้างสนามว่าอะไรเราต้องฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ สมาธินั้นสำคัญนะ โอ้โหริวตะชกแล้วนะ ริวตะชกหนีลูกนี้ไม่เคยเห็นนะเป็นการชกแบบชกจริงๆนะ โอ้2 นาทีสุดท้ายนะ เป็นฟรีคิก อันตรายค่ะต้องบอกว่าฟรีคิกอันตรายนะคะ ทิกเกอร์อยู่หน้าโกนะ ไม่โดนเราไม่ใช่เหรอ โดนเหรอ อ๋อนึกว่าโดนเสานะแม่ก็ตาดีดี1 นาทีอะ1 นาทีได้มาอยู่แดนเรานี่คืออันตรายนะคะเราต้องเคลียร์ขึ้นมาให้ได้นะคะสำหรับเด็กๆนะคะ โอ้ย ตะรอเพื่อนก่อนลูก พุชินวิ่ง โอ้ย เขาส่งคืนน่ะ เตชินเคลียร์ขึ้นมาบอสเคลียร์ สองออกขึ้นมาได้ละสองจับบอลได้แล้วนะคะ เป็นลูกทุ่มของ JMT ยังไม่ออกอ่ะ ก็ยังโดนลิ้วตะอยู่ค่ะ อุ้ยทำไมพุ่งไปพุ่งมาอย่างนั้นล่ะลูกเคลียร์ขึ้นมาพุชินบอสเคลียร์เนี่ยบอสเคลียร์ออกข้างเลยนะคะจบว่ะ <laughs> บอสบอก ตะวันขึ้นมานะคะ โอ้โหฟองหน้าแดงเลยนะคะอากาศมันถึงจะไม่มีแดดอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ ดีหน่อยที่ว่าไม่มีแดดนะครึ้มๆ ตะวันไปเลยลูก หลุดออกหลัง เอาฟกเอ้ย อ้ายนี่ค่ะลูกนี้ยังสวยนะ ต้องชมตะวันนะคะลูกนี้นะ ที่แบบหยุดลูกให้ออกแต่ตัวเองล้มไปนะ โอเคค่ะ หมดเวลานะคะเพราะว่ากรรมการคาบนกหวีดแล้ว โอเคหมดเวลาค่ะนครเชียงใหม่บีนะคะชนะ JMT ไป2-0นะคะก็เดี๋ยวเจอกันในแมตช์ต่อไปนะคะเป็นนครเชียงใหม่ A นะคะพบมองฟอร์ดค่ะเดี๋ยวขอปิดไลฟ์สดนะคะเพราะว่าจะตั้งโปรแกรมก่อน ขอปิดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ